เป็นปอกมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ความจริงมันฝรั่งนี้ไม่ต้องปอกก็ได้ค่ะ เพราะว่า เป็นมันฝรั่งที่หัวเล็กมากค่ะ ความจริงเขาจะ กินทั้งเปลือก เพราะว่ามันเป็นเปลือกที่บางมาก แล้วก็ปอกยากด้วยค่ะ จะทำอาหารให้คุณลุงค่ะ อันนี้หัวเล็กก็ผ่า อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องผ่าอีกเลย แค่แบ่ง แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ ความจริงไม่เป็นไม่ปอกเปลือกออกแล้วค่ะ เพราะว่ามันบาง แต่บังเอิญมีเวลาค่ะ คุณลุงกำลังจะมา จากที่ทำงานค่ะ เห็นว่าแกยังมาไม่ถึงก็เลยเอามันฝรั่งมาปอกรอค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นมันฝรั่งธรรมดาหัวใหญ่ๆค่ะ ไม่เป็นมักจะเอาเปลือกออกค่ะ เพราะว่าเปลือกมันหนา ส่วนอันนี้ตามห้องอาหารนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ปอกเลย เขาจะกินอย่างนี้เลยค่ะ ต้มแล้วก็กินอย่างนี้เลย อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆมันฝรั่งหัวเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อเหนียว รสชาติก็ดีค่ะ ทำอาหารรอแก มาถึง บ้านก็จะได้กินเลยค่ะ แกโทรมาเมื่อกี้แกบอกว่าประมาณ 45 นาที เพราะว่ากำลัง เข้ามาในรถค่ะเพื่อนๆ จากกรุงออสโลมานี่ก็ 45 นาทีค่ะ แต่ว่าแก เลยออสโลไปหน่อยค่ะ มันก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ถ้าแกไม่แวะนะคะ ถ้าไม่ทะเลถลาย ถ้าเกิดว่าแกแวะซื้อข้าวของ ข้าวปลาอาหารเพิ่ม หรือว่าเครื่องดื่ม คูล่าหรือนม ก็จะใช้เวลา อีกค่ะ ก็ประมาณชั่วโมงเศษๆค่ะเพื่อนๆ หัวนี่น่ารักจังเลย เล็ก นิดเดียวกลมบล็อกเลยค่ะ โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ โทรมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนค่ะ <laughs> มาจากที่ทำงานเลยค่ะ ย่า
Hei!
<laughs>
Ja.
Må filme, fordi du kjøpte så fint.
Det der fikk jeg på jobben.
Ei!
Ja. Kjøpte på jobben, det.
โอ้ มาถึงก็เอาน้ำขวดเข้าตู้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ จะได้เย็นทันใจเพราะว่าจะได้ทานอาหาร เอ๊ะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งนะฟลิงเก่ง เก่งนะฟลิง Er ikke noe øl?
Hæ?
Ikke noe øl?
Ingen øl.
ฮะ
Nei, det tenkte jeg ikke på.
<laughs> ขนมค่ะเพื่อนๆ แกซื้อขนมมา ช่วงนี้เป็นช่วง อีสเตอร์ อีสเตอร์ ช่วงนี้เป็นช่วงอีสเตอร์ค่ะเพื่อนๆ แกก็ซื้ออันนี้มา ข้างในก็จะมีอะไรก็ขนมทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ของหวานค่ะ ของหวาน บอกให้แกซื้อพาปริก้ามาด้วย แม่เพ็ญจะได้ทำอาหารค่ะ ลูกเดียวก็พอค่ะเพื่อนๆ ไฟไม่สว่างค่ะเพื่อนๆ บอกให้แกซื้อพาปริก้ามา ตอนนี้มีพาปริก้าแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะทำอาหาร ว่าเตรียมเอาไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่อาจจะมืดหน่อยค่ะเพื่อนๆ โอ้พาปริก้ากรอบมากเลยค่ะ กรอบมากๆ โอ้โหสด เนื้อดีมากเลยค่ะ บอกยากค่ะเพื่อนๆ ผ่าเลย ผ่าแล้วมันจะปอกง่าย อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้ง่ายกว่า หั่นพาปริก้าเสร็จแล้วก็หั่นหอม หั่นหอมเสร็จแล้วก็ใส่หอมต้นหนึ่งค่ะ ส่วนหอมต้นนี้ก็เป็นสีเขียวใส่ประดับหน้าให้มันมีสีมีสันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เบคอนที่หั่นสำเร็จแล้วเทลงไปก่อนนะคะ ผัดให้มันสุกก่อน ให้มันเหลืองๆก่อน เสร็จแล้วก็มันฝรั่งเติมลงไปค่ะเพื่อนๆที่เตรียมเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่และพาปริก้าที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยพาปริก้าค่ะ แล้วก็หอมที่หั่นเอาไว้ ส่วนอันนี้เอาไว้โรยหน้าค่ะเพื่อนๆนิดเดียว ผัดหอมพาปริก้ารวมกันแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ไข่1ใบหรือ2ใบ ตามใจชอบค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้นิดนึงค่ะ ให้ไข่สุกค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆพริกไทยค่ะ เครื่องปรุงอาหารฝรั่งมีแค่พริกไทยกับเกลือค่ะ แต่วันนี้ไม่ใส่เกลือเพราะว่าเบเกนมันเค็มอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่จาน ส่วนจานนี้ของคุณลุงค่ะ เสร็จแล้วก็เอากระทะไปล้างเตรียมทอดไข่ดาวค่ะ เวลาทอดไข่ดาวแม่เพ็ญก็จะโรยพริกไทยกับเกลือบนไข่ไปนิดหน่อยค่ะ
Yeah, men
คุณลุงชอบไข่เกรียมๆค่ะ คือไข่เหลืองจะต้องสุกค่ะ
Med.
เมื่อไข่สุกแล้วแม่เพ็ญก็เอาไข่ไปวางบนอาหารที่แม่เพ็ญผัดแล้ว ที่วางไว้ในจานเรียบร้อย เป็นไงคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ นี่ของแกค่ะเพื่อนๆ
Er det derfor det har vært i veldig dårlig form over lang tid, eller er det noe annet?
Du sitter der, og du sitter der.
Jeg sitter her. Her.
จุดเทียนสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ เทียนไม่เยอะค่ะ เพิ่มโรแมนติกขึ้นไปนิดนึงค่ะ
I Frognsfaget i Gloppen.
Var det godt, eller?
Ja, det var godt.
ทานอาหารหน้าทีวีค่ะ ปกติเลยค่ะ Det er ikke mer poteter, vet du. Det er tom. Vi har brukt opp. Vi er flinke.
Ja.
Mm.
Du er flink.
Ja, nå når det er farga 4 sånn som vi har nå, så kommer det til med en del dårlig vær, og da holder de fleste seg innendørs.
Kaster ikke mat.
Men det som
Forrige gang du ville ha to egg, men nå skal jeg เปิดแล้ว ไหนดู ไหนดู
Mm?
ไหนดู
Nei, du!
ไหนดู ดูซิว่าอะไร พยายามพูดไทยกับแกค่ะ แกจะได้รู้เรื่อง แกเปิดขนมอีสเตอร์ค่ะเพื่อนๆ เอ้ยดูดูดู ขนมทั้งนั้นเลย
Oi, oi, oi.
อ๋อขนมทั้งนั้นเลย
Oi, oi, oi.
มีแต่ของหวานน้ำตาลทั้งนั้นนี่ก็เป็นชีวิตประจำวันของเราวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ